พี่บอส
โทษทีว่ะ หมัดกูชอบคนหน้าจืดแบบมึงอะ
มึงอยู่เฉยถ้ามึงไม่อยากเจ็บตัว
คุยกันดีๆก็ได้มั้ง
กูบอกให้มึงอยู่เฉยไง มึงไม่ได้ยินหรือไงฮะ
คิดว่าทำแบบนี้แล้วมึงจะรอดเหรอฮะ
นี่มึงกล้าขู่เหรอ มึงคิดว่ากูกลัวมึงหรือไงฮะ
ไอเอฟกูว่าแล้วมึงแน่ๆเลย เข้าไปในร้านป่ะกูร้อนป่ะ
โหมึงดูเหงื่อกูดิร้อนชิบหายเลยไปหิวแล้วด้วย
โคตรร้อนเดี๋ยวก็โดนกูอะเมื่อกี้
โอ้ไม่ต้องพูด
ลมมาเลยหอมมึงมาหากูได้ป่ะ
กูว่ากูจะขอตักแต่งงานว่ะ
ขอตักแต่งงาน แล้วเพิ่งมาบอกกูเนี่ยนะ เออไงก็ช่างเถอะเพื่อนคนเนี้ยสนับสนุนมึงเต็มที่เว้ยแต่ขออย่างเดียว กูขอเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวได้ปะวะ
โอ้โหมันต้องแน่นอนอยู่แล้วสิวะมา ชนแก้วอะ
ที่รักวันนี้จะกินอะไรดีอะ
แล้วแต่ที่รักเลยค่ะ
งั้นนั่งก่อนนะ ที่รัก ร้านเนี้ยมีแต่ของที่หนูชอบทั้งนั้นเลยนะถ้าหนูอยากกินอะไรหนูสั่งเลย
จริงเหรอคะพี่นี่ดีกับหนูจริงๆเลยนะ เออแล้วกระเป๋าอ่ะที่หนูเคยให้พี่ดูพี่สัญญากับหนูแล้วนะว่าพี่จะซื้อให้
ได้สิเดี๋ยวกินเสร็จอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปซื้อนะจ๊ะ
น่ารักที่สุด
อร่อย
เอฟ มึงไปเอาของที่รถให้กูหน่อยดิ
ของมึงมึงก็ไปเอาเองดิ
เอาให้กูหน่อยก็ต้องคุยกับลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวส่งงานไม่ทัน เนี่ยโทรศัพท์สั่นแล้ว
ก็กูกินอยู่เนี่ย
คำว่าเพื่อนได้ปะล่ะ
เออ ของตัวเองไม่เอา
บังเอิญจังเลยนะครับ
พี่บอส
ใครอ่ะ
อ๋อพอดีผมกับตั๊กเป็นแฟนกันครับพี่
นั่งลง กูบอกให้มึงนั่งลงไง
พี่บอสพี่ฟังหนูอธิบายก่อนนะ
จะมาแก้ตัวอะไร คิดว่าแก้ตัวไปจะปกปิดความตอแหลได้กันเหรอฮะ พาแฟนของเธอไปกินข้าวที่อื่นเถอะ ไม่อยากเจอหน้ามันว่ะ
พอดีแฟนผมก็ชอบกินร้านนี้มากเลยนะ
พี่บอสหยุดนะ
อันนี้ของเพื่อนกู เออไงก็ช่างเถอะเพื่อนคนเนี้ยสนับสนุนมึงเต็มที่เว้ยแต่ขออย่างเดียว กูขอเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวได้ปะวะ
โอ้โหมันต้องแน่นอนอยู่แล้วสิวะมา ชนแก้วอะ
พี่บอส
โทษทีว่ะ หมัดกูชอบคนหน้าจืดแบบมึงอะ ใส่หัวไปได้แล้วไปได้แล้ว
โอ้โห มึงจอดรถไว้โคตรไกลเลยอะเหนื่อยชีพหาย อ้าวแล้วนี่เกิดอะไรขึ้นวะ มึงไปมีเรื่องกับใครมาเนี่ย
เปล่า เออเอฟ กูมีเรื่องอยากจะให้มึงรู้อ่ะ
อะไรวะ มึงจะทำหน้าซีเรียสทำไมเนี่ย
มึงแน่ใจนะว่าทนฟังได้
เออเล่ามาดิ
กูเจอตั้งมากับผู้ชายคนอื่นนะ แต่ผู้ชายกูจัดการให้เรียบร้อยแล้วส่วนตั้งกูก็ด่าไปแล้ว ว่างานแต่งมึงอ่ะ ไม่ต้องจัดแล้วมั้ง
เฮ้ย นี่มึงล้อเล่นมันเนี่ย ตั๊กจะมาที่นี่ได้ไงวะ พอละ กูไม่อยากดู
ทำไมวะ มึงเสียใจเหรอ กูยังยืนยันคำเดิมเสมอนะเพื่อน ต่อให้มึงจะตัดสินใจอะไรอ่ะ กูก็อยู่ข้างมึง ถึงตั้งจะไปจากมึง แต่กูไม่มีวันไปจากมึงแน่นอนเพื่อน ถ้ามึงตัดใจยังไม่ได้แล้วก็มึงตามไปก็ได้นะยังทัน คงไปได้ไม่ไกลหรอก
ผู้หญิงแบบนั้นน่ะ จะตามไปเพื่ออะไรวะ มันไม่มีค่าพอให้ตามไปหรอก
มึงเพ้ออะไรของมึงเนี่ย หมายถึงไอ้หน้าจืดนั่น คงไปไหนได้ไม่ไกลหรอกเพื่อน